ท่านชาตาทั้งหลายบัดนี้ใกล้เวลาที่จะได้ร่วมกันใส่บาตรหรือถวายอาหารบ,บินฑบาแตแก่บรรดาท่านพระมหาเทรานุเถระแล้วโดยมีหลวงปู่สมเกียรติิรรมโรประธานสงฆ์จะได้นําท่านพระเทรานุเถระเข้าออกบินทบาตการบินฑบาตก็คือเป็นกิจวัตรอันหนึ่งของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติไม่ใช่พระวินัยแต่เป็นกิจวัตรนะครับเพื่อ เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก eh ็ได้เป็นปัาจัยางหล่งก็ได้เป็นลูกศิษย์พ่ถวายความสะดวก อาทุกท่านนะคะในนามของคณะเจ้าภาพนะคะท่านธรรมะใจสว่างเทียนดาวนะคะโดยในแพทย์วิทยาคุณรุ่งฟ้าอุโมงนะคะอันนี้เป็นเจ้าภาพฝ่ายคารวาสนะคะส่วนเจ้าภาพในส่วนประธานประธานสงฆ์ในที่นี้ก็คือหลวงปู่สงเกตุจัมมานโรนะคะเมตตาลุ่งหลานนะคะที่มาเป็นประธานในวันนี้นะคะ วันนี้ท้าคุณเจ้ามีประมาณสี่สิบกว่ารูปน่าจะถึงห้าสิบูปนะคะเมื่อกี้ลองนับดูมนสารานี้เกือบ4ี่สถ้าทำงานประมาณท่านมีกระเป้ามาร่วมอีกนะคะก็คงจะเยอะเยอะมากนะคะนอะ้นถ้ายเยอะมากต้องถือว่าเป็นที่มิหมายกันดีวันนี้วันเด็กงสามันคีของวัดป่าลูกศรามเป็นปันกระถิ่นที่ ถึงรดูการกระดิ่งวันสุดท้ายนะคะวันที่19พฤศจิกายน2564นะคะก็ต้องกราบอนุโมทนาครูบาอาจารย์ที่เมตตามาวัดบนป่าบนดอยอย่างนี้อย่างมากมายนะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่เมตตามาช่วยกั่เป็นเครื่างในวันนี้เป็นกระดิ่งสามัญที่ทุกคนโลกใจเป็นเครื่องาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ระหว่างในการที่ถวายพระเ้าทหารเราจขอบคุณคนที่ทำกับข้าวคนที่เป็นเจ้าภาวพระทหารต่างๆนะคะมีหลายๆหลายหลายหลายท่านร่วมบูญมานะคะอย่างคณะห้องธรรมะใทสว่วางชียงาวซึ่งเจ้าข้าวเยอะมากนะคะอ่าก,ก็จะร่วมกันเป็นเมนูเนานะกองทัพทำกองทัพอิฐอาสาจากเชียงดาวมากันทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งพระคุณเจ้าด้วยนะคะพระคุณเจ้าเนื่อจากวัดท่านฝักปักเปียงเน้นําโดยหลวงพ่อคุณพ่อหลวงจ้เอาว่านะนําคณะสงฆ์มาถีอรูปนะคะแล้วก็ทางคือทางวัดต่างๆที่เคื่นได้ไปช่วยงานท่านเนาะท่านก็เมตตามาร่วมมาช่วยงานอย่างเช่นวัดธรรมจงด้วยนะคะอันนี้พูดในนามของแกรก่อนนะคะ พราธรรมจงก็ท่านก็เมตตามาสามรูปเมื่อวานนี้ถ่ายภาพทางอากาศเมตตาถ่ายภาพทางอากาศให้ด้วยนะคะท่านก็มากันตั้งแต่บ่ายเมื่อวานมาช่วยกันทํางานนะคะก็ได้ช่วยกันล้าวคนตรีหญิงเป็นแพทย์นะคะค่ะเป็นแพทย์ท่านก็จะร่วมรอยอร่วมได้ในตอนนี้เลยนะคะ่ันหนค่ะ,ค,ะคนตรีหญิงวัย,ยานาวงเมฆและคณะญาติธรรมหนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยบาทนะคะทานาใครจะมาต่อยอดระหว่างนี้ได้เลยนะคะช่วงช่วงประกาศอนุโมโทนาคนร่วมอนุมโมทนาในบญเป็นบุญกิรวัตถุศิษ์นะคะเราร่วมอนุมโมทนาด้วยนะคะกระเจีายาต่ตตางๆนะคะมาด้วยนะคะส่วนประหารก็จะพูดชื่อประหาปด้วยเนาะอ,อ่าชื่อลงทานค่ะเพ่อนชื่อลงพาน แล้วที่สำตว์นามามามาพบรนยามาไดนยัมีไก่เดี๋ยวไก่เดี๋ยวหมูหมุนอร่อยมากคุณแบบได้กินขย้เมืระมาณนี้ตรงนั้นนะคะอร่อยเขาบอกว่ามันีอร่อยรงมอวานอีกนะดูดังเรานุ่นาคูร่วมกันนะสาธุสาธุสาธุยิ ร้านก๋วยเตี๋ยวจากที่ไหนครับวัดป่าจันมันครับวัดป่าจานมันนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับางนเป็นชื่อแท็กน <questions> hmm. ิวโอิเายอวดีวนี่มันอีนามพี ผันแรีแ้ั้งะร้กันนีเป็นหมอเป็นหมอคนตีหญิงเโอวานาวงเมกอันนี้ก็เป็นแพทยหญิงตุ๊กตาสัมจตุ๊กตาจอปลอยเม่ซออาจารย์เด่นผัดสดมากยินได้เลยนะครับเสอรนนี่นะ รอพี่ับเดี๋ยวไปถงนรี่จบีจกนออันนี้จอะไรครับจ่ยผค่ะสดเนาะจากที่ไหนครับดยบุญเจ้ค่ะว่าป่าต้องปล่อยค่ะอ๋อวันนี้ใจดีใจดีนะครับเอาผักมาแจกในงานด้วยนะครับอันนี้เมนูอะไรครับอันนี้ยำใบเมี่ยงเจ้า กินยากนะค่ะมนานๆจะได้กินดีเพราะว่าป็นยอดใบชานะคะเจ้ามายำใส่ปลากระป๋องครับอันนี้ก็เมนูแม่ทุมนะฮะเมนูวัดทองวัดอะไรอย่างเงี้ยเมนูวัดอะไรอย่างเงี้เมนูวัะไรอย่างเงี้วันนี้แม่กินข้าวกับหย่างน้ำพริกรั่วรำดีเนาะแม่เนาะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มเนาะ สวัสดีครับคุณแม่ขอนั่งแบบด้หน่อยวันนี้รับเมนูอะไรครับวันนี้รับทุกเมนูอร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างน้องขอบคุณมากนะคะขอให้เจริญเจริญสุขลวันที่หนึ่งนะคะโอ้โหสาธูสาธุครับกาแฟสดเด็กมันฝร่แม่แตงอร่อยมากกาแฟเมื่อวานชิมแล้วกาแฟก็อร่อยมันมัน หัที่าหคนนได้ยที่ไปเิใชหมันด้วย่อกนหมดทุกอย่างเลยเนาะวันนี้เนาะสายดีนะวันนี้นี่จบว่าตากล้วมันคะโอแซบๆเลยนะครับจั แซ่บทุกเมนูนะฮะแซ่บทุกเมนูค่ะไสปูปะลาร้าหมดนะครับไส้กุบาทปูแล้นะหยุดแล <c oughs> ้วน้ำต้มหัวนี่สั่งที่ไหนคร<ะ>ับจากบ้านห่างตกลเนี่ยเจ้าน้ำโมทนาสาธุนะครับไม่ถูกแม้ขนมจีพด้วย เดี๋ยวมาเอาจินเราไปได้จินให้ดูไปเยา่มขนมจีนเค้าห,ห,หนุมจีนะขนมจีนสุดยอดครับอันนี้สุดยอดนะวันมาูุสีเลยน,นะฮะอ้ีนที่นี่กำลังมาครั้งแรกครับว <c oughs> ัดน,นี้นะคร<ม>ับแต่ส่วนใหญ่วัดอืน่นสายวัดป่าได้ไปหมดครับก็เดี๋ยวจะมีวัดป่นครับแต่วันนี้มาได้เอามาวัดป่นมันต้องใช้ไฟอันนี้ข <c oughs> <c oughs> นมจีนขนมจีนเนี่ยมันจะได้ก็วจีนเขา อันนี้อะไรครับนี่ข้าวโกนบาดลุงปู่สมเกียรติครับสามลุงปู่ลุงปู่สว่างครับลุงปู่สมเกียรติแล้วก็ลุงปู่ที่เทพเมื่อคืนน่ะอ๋อเลยอ๋อสุดช่างเอาด้วยมาตักเลยก็ได้ครับอันนี้จะเอาไปที่ไหนครับก็เอามาแจกให้ญาติโยมครับมันเป็นหละข้าวโกนบาดเป็นทิพย์ครับของที่ของมงคลนะครับของมงคลนะครับสาธุสาธุที่นี่เป็นมงคลนะครับผมสาธุคืนอ่าปัญญาดีร่วมกับลุงปู่ เราไปในโลกหายไทยหายโลกภาสารัยยืนนมื่นปีครับเวชปฏิบัติธรรมเข้าธรรมถ้าเป็นพระป่าเงินเนี่้เป็นสอานคน้นเปลีเป็นอาพระป่มเป็นพระ่าเปลี่ยนเป็นปาน่นที่้า จะได้รู้จำนวนว่ายอดเท่าไรอย่างไรนะครับเพื่อให้พวกเราได้ร่วมกันพัฒนากานรับผิดชอบทุกีไรับผิบรับหนหร่องนีได้เกยเยอะแปนนี้ตองเอาแปนใหม่แปนนี้แล้วสร็จแล้วเรา่อยอดรือยังเนจะได้สายไ้กมาังท่าอยู่ก็จากกรุงเทพ่แม่ที่ไหนนะครับ อ๋อระตูอิววันนางเมต่อดอีก3 5 0 0ันหายทสาดังๆท่านสตาษาทุกท่าครับนี่นะครัินะรับววีครับวันนะครันี่ะครับิธนะรนวิธีนะครับวันวะรวัีบวครับวันวิธับวัรับบวรบวันวธีนะครนนครับครับนรนวิ อีกหนึ่งพันบาทนะครับสานครับที่เสองล้านเนี่ยลวงข้อปินให้เลยหลวงพ่อกิล้านดหลายสาลาลั้งาสาธุสาธุสาธุท่านไปกล่าวว่าในวันนี้ท่านนางเธอมีชื่อว่าุทธุกรธํามานะครับธรมานี่ะกกับบุญถ้าปล่อยใจว่ารุ่นแท่นบุญนก็จะหนีไ วันนี้ท่านนายเมอเรียงป่าเป้านะครับท่านพ้ที่ก่อนทำมาได้เป็นประธานจุดเทียนรูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับครับสามีพันยาผู้นี้ได้เป็นสะพานบุญนั้นยิ่งใหญ่ไม่ใช่เฉพาะวัดนี้สร้างบุญสร้างกูศลสร้างฐาธารณประโยชน์ช่วยสงเคราะห์ผู้ได้รับความทุกข์

มังสรณังคัจฉามิมังภะยะังทะเตสีลังปะยังสังเตสัพพะริวารังภะคะวีวาคะตินาจีวรตุจฉังอะทิฏฐะจีวรตุจฉังสังฆัสสะ <Neeoticality> ถ้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญถ้าพะระเจ้าข้างหลายขอ,อ,อยยยยร้อมถวายซึ่งผ้ากระถิ่น อินันหันทานพรนขันขัรขันันรับแั้วขัจง,งันาันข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 ั้ขนขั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 นขนขันขันขั่ข่น,นขกกนันขนขันงัาขันขนขนนังนน้น

กาดินังข้าววายวะฮะผู้ลาภิผลติสักหลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนางอุปกัปปะติอิทธิตังปฏิตังตุมหังิปะเมวะสุิชตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนละสุยท้ามะณิโตติลโสยะ้า

ลอยเนาะค่ะเอาพัดไตไปถวายหลวงปู่ด้วยนะคะพอดีตัดพัดไตขาน U.S มาถวายหลวงปู่หลวงปู่รีบไปอ่าครูบาอาจารยเชิญอ่าติ่งๆครับได้ออกมาตรงนี้ครับแม่แม่แม่มาเรามาตรงนี้ครับแม่อันนั้นมันเกิดติ้งจากโยกัป ที่กองมือด่นครับคอยรับสมัครขอแต่งที่พบได้แค่สองใจนะครับโวยงานต่างๆนะครับจะมีที่ได้เอาไปแบบนั้นข้อเบอร์ืรียนป่าเป้านะครับได้มา่วมในโมกนาอีโกดีอะไรก็ต้องให้ข้อตาเลยนะครับ เน่ไก่น้อยพอไก่ไป็ว่างเกนะคะเดี๋ยวเราจะไปแจกข้าวมงกุของอี200ชุดเดี๋ยวพวเราไปรับกัในเมืองนะคะเดี๋ยวแปกบนึงเดี๋ยวแจกของเสือทามีลำบากมากนะคะวาดูแลนี้ด้วยท่านสอนท่ือเราอ่เนเนหเอ่ข้ของที่เร่งเ้า พนันเธอแจกแอร์วางไม่ทีแล้ไม่ไม่ได้กันพอดีก็ต้องวางพอดีไม่ให้แล้วกันเอาไปแล้วค่ะอาไปลค่ะองูตบาตัวไว้เมื่อคือละวครัเดีงนี้ก็ามีแจ้วข้าวแมะหนึ่งกล่องอ่าบางทีนะแล้วก็เจอแอลกอฮอลสเปรย์แอลอฮอล์บังบอกสเปรย์อัตโนมัติ เอาเอาไปให้นาอำเภอได้ออกสุดหน่วยออกสู่อะไรแลแต่แลแต่ทางอำเภอจะจัดการแล้วก็ผู้สังปทานที่นอำเภอไปใช้ชุดเผื่อไม่ได้นี่มเป็นที่เลืกแมนนี่หลวงพ่อวิชัยเห็นโยมเมตตาเอาค่าให้วัดนี้เอามื่อถือพี่ได้เดกก็ นามของพี่น้องประชาชนชาวเอเวียงป่าเป้าเป็นควาอย่างยิ่งในเขตบ้านหนองเขียวบ้านห้โยต้งซึ่งอยู่ในเขตบริวารของวัดลูกขาลาลที่แห่งนี้ต้งองการขอประคุณโทษในจิตใจอันเป็นกุศลโดยเฉพาะยิ่งคุณหมอรุ่งฟ้าอุดมวงและคณะทีมงานทั้งหมดนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญทอดกระถิ่นนะครับที่วัดแห่งนี้และได้นาของมามอบให้กับพี่น้องประชาชน นะครับเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์นะครับแล้วก็รสร้ายความหนาแให้กับพี่น้องประชาชน นามของอำเภอเป็นหมต้องขอกราบขอบพระคุณในบุญกุศลนะครับก็ขอบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำในวันนี้นะครับส่งให้ท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่นใดสมคุ้มาปมาตรนาสุขภาพแข็งแรงมีความเจริญก้าวหน้าจริงจริงขึ้นไปครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับในนามห้องธรรมะใจสว่างเทิงดาวโดยคุณลุงฟ้าอุดมวงก็นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ด้ท่านในอำเภอนะคะวิธีกรเข้ามาเนี่ยค่ะท่านเมตตามางานนะคะพอดีว่างานหลวงปู่ท่านรีบไปเลยมาเลยเลยรีบไปหน่อยนะคะตอนนี้กี่โมง สิบโมงก็งานก็เสร็จสิ้นด้วยดีแล้วก็แจกผ้าห่มเรียบร้อยนะคะก็แจกไปแล้วนะคะแล้วก็แจกของข้างบนอีกคือถวายพยธรรมพระสงฆ์รู้สึกว่าจะห้าสิบลูกนะคะถือว่าเยอะมากนะคะพระนักสงฆ์มากันเยอะมาก ได้ได้ถวายสังฆทา,านมหาสังฆทา,านด้วยทั้งที่เป็นงานกระถิ่นก็ได้มีงานเป็นกระถินสมมามัคคีซึ่งเป็นมหาสังฆทา,านด้วยได้ทํามุลใหญ่มากได้ถวายวัตถุทายธรรมเยอะมากด้วยถวายพัตหารอย่างมากมายและทําลงทานอย่างมากมายเพื่อให้ประกาศเป็นว่าพื้นนี้พื้นที่นี้เป็นอ่า ศาส,ส,สนาสถานแห่งหนึ่งนะคะที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ชาวบ้านแถวนี้ได้พักกายและพักใจกันนะคะแล้วก็นายท่านนายเพอก็สนับสนุนที่จะมาแทบทุกวัดไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนท่านนายเพอไปหมดนะคะแต่นี่ก็เป็นการจารน,นพระพทธศาสนาให้ครบอายุ5,000ปีด้วยนะคะคือว่านี่เป็นบริบทแวดล้อมแต่เจตนาก็คือรักษา และธนุพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่เภาพาบันปีถวายพระพุทธองค์ถวายพระพุทธเจ้านะคะให้ของเรานะคะขออนุโมทนาบุญกุศลทุกท่านที่ร่วมบุญมาทุกส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพัเสียสละปัจจัยเจ้าภาพเสียสละแรงกายนะคะลงทานจิตอาสาทุกแผนกทุกอย่างหน่วยงานทุกท่านและหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านที่นี่และหมู่บ้านข้างนอกมารวมกันหลายหมู่บ้านมาก และทำบุญทั่วประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะที่ทำบุญออนไลน์มาทั้งหมดตอนนี้ยอดกระถินทั้งหมดนะคะสองล้านบาทนะคะต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแบบนแล้วก็กินงานทุกแท่นนะครับที่เป็นสะพานบุญนะครับในการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ให้การส่งเคราะห์พี่น้องประชาชนในสขตพนที่ตรงนี้ด้วยนะครับนุ่งผ้าชาาสาธุ สาธุสาธุเลยสาธุแม่สาธุสาธุแม่มีความสุขเนาะแม่แม่ไม่ยอมปล่อยสตางเลยค่ะมือเหนียวมากมือกามากนะะขอโทษตยไพันไไปเล็ไปซาวเอาความไเลยุน้อยไพันเนียวตั้งใช้หรเล่ล่าใช่ล่าใช่ใช่า วันนี้คุณแม่รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับดีความติดติยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกแต่ประทับใจที่สุดเลยค่ะอ๋ออนุโมทนาสาธุนะครับสาธุสาธุสาธุครับสวัสดีครับวันนี้เต็มที่นะครับเดี๋ยวจะไปงานบุญที่ไหนกันต่อครับกับเมืองเพ้าเลยครับกับป่าพระจันาร์มั่นครับครับผมไปเจอกันงานหน้าเนาะครับ สวัสดีครับช่วงดีครับสวัสดีครับ พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยยถาพุทธโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอคีทานังวรังคันทางศีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพป,ปโซพุทธธรรมสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะ Sa tu sa